ฉีดไปแล้ว ต้องเอาคืนแล้วต้องเอาไหมกลัวบ้างอะไร กัดฟันสู้แล้ว โอ้ย มันคือยังไงวะเนี่ยโอ้ย ต้อนรับเด็กระยองปังปอนปัดแล้ว ฝรั่งเศสว่ะโอ้โห นี่แหละเด็กศรีสะเกษครับ มาไกลจริงๆครับเพื่อ3 นาที
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยองซ้ายมือผมเชื่อ
ปังปอนหมัดเหล็กครับผม
ปังปอนหมัดเหล็กอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ระยองครับ
นี่ใช่ของดีระยองใช่ไหม
ของดีระยองครับผม
มีอะไรจะฝากบอกไหมครับ
ขอเต็มที่เลยครับ รอชมได้เลยครับ
โอเคขวามือผมเชื่อ
ก้องกลัวบ้องครับ
ก้องกลัวบ้อง
ใช่ครับ
กลัวบ้องอะไรฮะ ต่อยไปกี่ครั้งแล้ว
ก็ยังไม่เคยต่อยครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
อยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหน
บ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษครับ
แล้วจริงไหมที่ว่าขับรถมา400กว่าโลนี่
ไม่จริงพี่ไม่จริงพี่
โอ้ยจริงให้หน่อยเดี๋ยวเขิน
<laughs> มีอะไรจะฝากบอกข้างๆไหม
ก็เต็มที่เพื่อน เต็มที่ครับ
โอเคหันหน้าเข้าหากัน
เอาแล้วฝ่ายหนึ่งได้หนาฝั่งหนึ่งได้ความยาวนะฮะ
เดี๋ยวใส่พันยางก่อนเดี๋ยวผมอธิบายกติกาเนาะ
จะยาวหรือจะใหญ่อะมาดูกันนะคู่นี้ใครจะชนะไปฮะ
ชนมือกันไปครับชนมือกันไป ต่อยมวยสากลนะหันหลังไม่ทุบข้างหลังนะมีน้ำใจนักกีฬานะโอเคป้าย
กลัวบ้องแล้วจะกลัวหมัดไหม
ไปสุดเลยสุดเลย
มีของ
พร้อม
ชาวระยองส่งเสียงดัง
พร้อม ไป
เอาแล้วเอาแล้ว นี่ไง คู่เมื่อกี้ได้ดูเดือดไปแล้วนะฮะฉีดไปแล้ว โอ้ย กูวิ่งแล้วว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงวัยรุ่น
ผมนี่ต้องยืนขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โห10 วิเองนะ
การ หนึ่งสองสามมา
เด็กระยองไม่ของจริงว่ะ
มา มา ไป
ต้องเอาคืนแล้วต้องเอาคืนแล้ว กลัวบ้างไหมกลัวบ้างยังไง กลัวบ้างยังไงวัยรุ่น
กลัวที่ไหน
โอ้โห นี่ใหญ่แน่นๆ
ปังปอนหมัดเหล็กครับสมฉายาปังปอนหมัดเหล็ก
ต้องทุบแล้วหมัดเหล็กทุบไหมพยายามป้องไป กาแบบว่าหมัดเดียวกูหล่นเลย
กองกลัวบ้องยังไงกองกลัวบ้องหัวหมัดหรือเปล่า
นี่
เดี๋ยว
แกพยายามตั้งสติรับสวนนะครับไม่แน่ใจว่าฝืนจากอาการเมื่อกี้แล้วหรือยังนะ
เอ้ มามามา มา มาไป
ปอนหมัดเหล็กชื่อนี้ไม่ได้จับฉลากมาได้นะ
เอาละครับเวลาผ่านไป50 วิแล้วนะ50 วิแล้ว
ระยองมีของ ระยอง
อุ้ยเล็กกว่าไม่สนนะ
ต้อง
สั้นกว่าต้องยอมบทพี่ฮะนี่ฮะปังปอนะเด็กระยองเราเองฮะ
แหมกองหัวบ้องนี่โดนไปนี่แบบมีอาการหรือเปล่า
เล่นเล่น
โอ้
พยายามอยู่กลางเวทีเนาะพยายามอยู่กลางเวทีไป
โหมันเข้มจริงๆนะเด็กระยองคนนี้ฮะ เอาหน่อยฮะผ่านไปแล้ว1 นาทีเหลืออะไร2 นาทีโอ้ยอย่ากระพริบตาหลังจากนี้ครับยังไงเอามาแล้วกดเลยไหม รอดไหมไอ้กล้องเอาไงกล้อง เออ กัดฟันสู้แล้ว อุ้ยถ้าโดนมันหล่นอ่ะ
ไป
โอ้ย มันคือยังไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เลยครับ
โอ้ย อุ้ยแม่งหมัดเหล็กของจริงว่ะ
ปอนหมัดเหล็กชื่อนี้ยังไง
เวลาอีก1 นาที
กองกลัวบ้องตู้เขาลูกเอ้ย
โอ้โหโคตรเข้มฮะปังปอนเด็กระยองฮะ
ปังปอนนี่
ศรีสะเกษโอ้ย
ขึ้นมา
งัดโอ้ยง้างแต่ละดอกที่โดนนี่คอย่อนแน่นอน
โอ้ย กองกลัวบ้อง กลัวบ้องนี่ก็พยายาม ปังปอนนี่ผมของ
โอ้ย
ของมานี่มานี่
ทุกหมัดที่ออกมันการหล่นเลยอ่ะ40 วิสุดท้ายแล้ว
กองกลัวบ้องกลัวบ้องหัวบัตรราคา
แยกมา
ต้องเอาคืนแล้วเหลืออะไร40 วิสุดท้ายแล้ว
หายใจลึกหายใจลึก
หายใจ
หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
บ้องกรรมการให้พักสักครู่ครับ
40 วิสุดท้าย จะอยู่จะไปฮะจะได้อัดฉีดไหม40 วิสุดท้ายปรบมือเป็นกำลังใจหน่อ
สามที
ย
สามทีสามที
เบรกความมันไว้บ้างนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะฮะ
สามทีหายใจสามที มา มา
40 วิสุดท้ายจะก้องครัวบ้องเหลือปังปอน
ไป
เอาละกรรมการบัฟสับมือชน40 วิสุดท้ายหน่อยไหม
ปิดเกมได้หรือไม่ปังปอนหมัดเหล็ก
พยายามเดินนะพยายามสั้นกว่าต้องพยายามเดินเข้าเลย โอ้ยถ้าโดนลำเลย
โดนอะไร
ไอ้ก้าวหน่อยวัยรุ่น
มา30 วิแล้ว
30 วิ30 วิ
มา
ศรีสะเกษรอดูอยู่
ยาวกว่าไปอุ้ยยับปะยับนี่
โอ้โห โอ้โหโดนปะ
20 วิสุดท้าย
เอา
โอ้ย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา สุดยอดนะ
ก้องกลัวบ้องยังเอาตัวรอดไปได้นะ
โอ้ยพลาดโดนไปครับตั้งแต่ 10 วิแรกครับ
สุดยอด สุดยอดมากสุดยอดมากสุดยอดมาก นี่ สุดยอดทั้งคู่สุดยอดทั้งคู่อ้าวคนแรกเราเนี่ย
ครับ
ฝากอะไรบอกถึงกล้องหน่อย นี่ คู่นี้สุดยอดมากนะครับใจสุดยอดทั้งคู่เลยนะมีอะไรจะฝากบอกคนดูหน่อยไหมฮะ
ยาวใหญ่หมัดมาครับผม
<laughs> ยาวใหญ่หมัดมา อ้าวเป็นไงอ้าวคนนี้ก่อน มีอะไรจะฝากบอกไหม
ก็ เพื่อนโคตรเก่งอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
บอกอย่าทักกูเยอะกู
ขอบคุณครับ
อ้าว
เหนื่อย
โอเคก่อนการขอเสียงตบมือหน่อยนะ
โอ้โหสุดยอดนะฮะ โดนไปตั้งแต่10 วิแรกครับแต่ยังกลับมาได้ฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริง
ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยืนแค่ตาสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตาสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club